นายจะทำอะไรฮะ
อะไร
หยุด
จะหนี
หยุดหนีไปไหน
จับไว้
ถ่ายรูปสิ แล้วเจอกันใหม่นะ ไปละ
โอ้
โดดน้ำไปแล้ว
ไว้ถึงกันไว้ถึงกันเอาไว้อย่าแยกกันทีละคน
ทีละคนทีละคนทีละคนเอาทีละคนทีละคน
เอาไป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 ละ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ชายหนุ่มร่างล่ำคนนี้ชื่อหวงเคอเฉียง เป็นเพื่อนคนเดียวที่โตมาด้วยกัน
อ่านหนังสือไม่ออกเหรอ ค่าแรงสูง มีข้าวกิน
โอ้โหดีขนาดนั้นเชียวเหรอ
แล้วเข้าแล้วขึ้นมาออกรถได้แล้ว
รอด้วยรอด้วย
อะไรไม่ได้แล้วไอ้คนพอแล้วห้ามขึ้นมา
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่
คราวนี้สบายมาก
จัดเลย
ไหลมาไหลมา
เดี๋ยวเข้าเร็ว
นายคือหวงเคอเฉียงเหรอ
รู้จักชื่อฉันด้วย ไม่เลวนี่
พี่เฉียงไอเดี๋ยวมันไม่ยอมร่วมมือ
นายมาจากไหนน้องชาย
พี่เฉียง ฉันชื่อเย่เจี้ยนเฟย เรียกฉันอาเฟยก็ได้
ไอ้กระจะหาเรื่องใช่ไหมยังชื่ออยู่ได้
อย่าได้สนด้วยขนข้าวเลยขนเลยเอาไปให้หมดเลย
อย่าได้
นี่อาเฉียงเพ่นเร็วตำรวจมาแล้ว
เวยเนยปิดประตูเหล็ก
เอาแล้วเอา
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
พี่
นี่ตำรวจนะเจ้าหน้าที่
ไอ้
ตำรวจเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
อยากเล่นสไลเดอร์
กล้าไปไหนกล้าไปไหน เฮ้ย มาเลย
เฮ้ย
เห็น
หักเลยหยุดนะอย่าหนี
เชิญ
หัวหน้าครับคนต่างถิ่นอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยครับ เราไปแบ่งข้าวกระสอบนี้กันดีกว่าครับ
ทำไม กลัวงั้นเหรอ
เปล่า
ว่าไงเบสซอยดูสิแกจะกำเริบได้แรงแค่ไหนฉันจะส่งนายลงเรือกลับไปปลูกผักที่บ้านนายเนี่ย
นี่ พวกต่างถิ่นนี่เก่งนะ กลับแผ่นดินใหญ่กับพวกเขาก็ไม่เลว
ไม่ต้องมาชวนเลย ยังไงฉันก็ไม่ยอมไปหรอก
จะไปไหนกันฮะ นี่ คราวนี้นะ ไม่มีใครติดค้างใครแล้วนะใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเอาแต่ยิ้มพูดบ้างดิว่าไง ใช่ไหมใช่ก็ดีก็ให้ตายเถอะ
อาหนาน <laughs> เออมาดึกจังเลยอะอ๋อ <laughs> ส่วนนี่อาเฟย
อ๋อ เราเคยเจอกันแล้ว
นี่เมียรักฉันเอง <laughs> สวยปะล่ะ
อาเฉียง
เออ
อย่าเพ้อเจ้อได้ไหม
เฮ้ย
ลงระเบิดก่อนแล้ว
เฮ้ยแย่แล้ว
ข้าวของของฉัน เอาข้าวของของฉันออกมาก่อน ช่วยหน่อยเถอะ
คิดอะไรของนาย
ฉันไม่ไปแล้ว
มาถึงขนาดนี้เพิ่งตัดสินใจได้งั้นเหรอ
เออเนี่ยมาถึงตอนนี้ฉันเพิ่งตัดสินใจ ใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
เราอยู่ที่นี่เพื่ออะไร สู้กับญี่ปุ่นเหรอ นายคนเดียวจะทำอะไรได้
อย่าเห็นแก่ตัวนักเด้
ทะเลาะกันสักทีสิ
ใช่ ฉันเห็นแก่ตัว แล้วจะทำไม
ถ้าทุกคนเป็นอย่างนาย ฮ่องกงคงพินาศแน่
ฮ่องกงอ่ะยังไม่พินาศหรอก นายนั่นแหละจะตายก่อน
เฮ้ยพวกแกเข้ามาทำไมอ่ะ ขนได้ก็ขน แบกได้ก็แบก
ครับ
เชิญขนตามสบายเลย แต่อย่าทำร้ายพวกเรานะ
ขนไป
ขนขนระวัง
มันเลย
เอาหมดกันแล้วเอาโอ้ยหมดกัน
เออ
เอาเฮ้ย
อาหนาน
เฮ้ย
ไอ้เลวไอ้เลวไอ้ชั่ว
มิตรภาพจีนญี่ปุ่นจงเจริญ
มิตรภาพจีนญี่ปุ่นจง
เสียงดังๆเข้มแข็งหน่อยสิ
มิตรภาพจีนญี่ปุ่นจงเจริญ
อโนผู้คุณต้องมั่นใจในตัวผมนะ
ความร่วมมือแห่งเอเชียจงเจริญ
ความร่วมมือแห่งเอเชียจงเจริญ พวกเรา
ไม่ทรยศจะหาใบผ่านทางได้อย่างนั้นเหรอ
โอ้
ไม่มีใบผ่านทาง จะออกจากฮ่องกงได้ยังไง
โอ้โหเยี่ยมเลย
อย่าเพิ่งตื่นเลย
เรียกทุกคนมารวมกัน
แล้วเข้ามันทำอะไร
อาเฟย
ออกเรือ
เฮ้ยเฮ้ย
นายนี่ซวยจริง
อาเฟยอาเฟยเยี่ยเจ็ดเฟยอาเฟย